นิยายเสียงเรื่องข้าคือนางร้ายในนิยายจำกัดเรทบทที่ 39 ภารกิจนางร้ายถูกกระตุ้น ไม่ไกลนักเถาจูถึงกับตะลึงงัน ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไม่ใช่หรือที่คุณหนูเจ็ดใช้เข็มด้ายเย็บปักขึ้นมาด้วยมือตนเอง ไฉนจึงมาอยู่บนตัวท่านใต้เท้าต้วนเล่า เถาจูเข้าใจในบัดดล ผ้านี้คือของแทนใจระหว่างเขาทั้งสอง คุณหนูเจ็ดคงอยากให้ใต้เท้าต้วนยึดมั่นไม่เปลี่ยนใจ ถึงกับมอบหวานลิ้นล่อให้ลิ้มรส หวังให้เขาติดใจจนถอนตัวไม่ขึ้น กลยุทธ์ของคุณหนูเจ็ดนับวันยิ่งน่าทึ่ง เถาจูถึงกับนับถือจากใจจริง ไม่อาจนิ่งนอนใจได้ นางต้องรีบหากระดาษพู่กัน มิเช่นนั้นวันหน้าคงเสียโอกาสใช้ประโยชน์ เถาจูตรงไปที่โต๊ะคิดเงิน คว้ากระดาษพู่กันมาเขียน หลินถิงเห็นเถาจูเดินไปโต๊ะคิดเงินแล้วเริ่มเขียนอย่างฉับไว นางไม่ได้ใส่ใจนัก จึงก้มลงมองผ้าเช็ดหน้าที่อยู่ในมือแล้วเงยหน้าขึ้นสบตาต้วนหลิง ท่านต้วน ผ้าผืนนี้ นางยังพูดไม่ทันจบ ผ้าผืนนั้นก็ถูกชักออกจากมือ ลมบางเบาพาเอากลิ่นหอมของจันหอมพัดผ่านหน้า ต้วนหลิงสีหน้าเรียบเฉย เก็บผ้าเช็ดหน้าไว้ พลางเอ่ยด้วยเสียงราบเรียบ ผ้าผืนนี้เคยเปื้อนของไม่สะอาด ข้าจะไม่คืนให้คุณหนูเจ็ดแล้ว ของไม่สะอาด หมายถึงเลือดกระมัง เลือดมนุษย์ย่อมไม่นับว่าสะอาด หลินถิงไม่ได้นำพา ไม่เป็นไร เพียงผ้าผืนหนึ่งเท่านั้น เลอะแล้วก็ทิ้งไปเถิด อย่าได้เห็นว่าเป็นผ้าปักด้วยมือข้าแล้วต้องรักษาไว้เพราะเห็นแก่มารยาทเลย ต้วนหลิงไม่ได้ตอบกลับ ยื่นเงินค่าผ้าไหมให้ด้วยท่าทางสุขุม หลินถิงรับเงินอย่างไม่ลังเล เรียกเด็กในร้านให้ช่วยจัดผ้าไหมส่งไปยังจวนต้วน เด็กในร้านมือเท้าคล่องแคล่ว มัดผ้าไหมเป็นระเบียบงามตา ติดโบรูปผีเสื้อไว้อย่างสวยงาม นางหันไปมองเถาจูอีกครา เถาจูยังคงเขียนไม่หยุด ยามเขียนคิ้วขมวดแน่น พอเขียนไปครึ่งหนึ่งก็นั่งคิดอย่างตั้งอกตั้งใจ ท่าทางนั้นคล้ายกับเพิ่งพบแสงสว่างใหม่ กำลังใจเต็มเปี่ยม ช่างน่าประหลาดนัก เถาจูผู้เห็นหนังสือเป็นยานอนหลับ ถึงกับตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้ในเวลานี้ หากไม่ใช่เพราะต้วนหลิงยังไม่ได้จากไป หลินถิงคงตรงเข้าไปดูแล้วว่าเถาจูกำลังเขียนสิ่งใดอยู่ นางข่มใจไม่ถาม แล้วหันไปส่งต้วนหลิงออกจากร้าน หากมีโอกาสขอเชิญท่านต้วนแวะมาอีก ร้านผ้าแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนฉีผาน ซึ่งเป็นย่านที่พลุกพล่านที่สุด หน้าประตูออกมาก็เห็นผู้คนพลุกพล่านไม่ขาดสาย มียานพาหนะหรูหราแล่นผ่านเป็นระยะ ต้วนหลิงกำลังก้าวลงจากบันไดทีละขั้น เดินไปยังรถม้า ก่อนจะหันกลับมามองนาง สีหน้าอ่อนโยนอย่างประหลาด เอ่ยถามโดยไม่ทันตั้งตัว ข้าอยากพบคุณชายจิน มิทราบว่าคุณหนูเจ็ดพอจะแนะนำให้รู้จักได้หรือไม่ หลินถิงที่กำลังจะหันหลังกลับถึงกับเซถลาแทบตกบันได เหตุใดถึงอยากพบจินอันใจ หรือว่าระหว่างสอบสวนในซูโจวเขาพบเบาะแสเกี่ยวกับจินอันใจเข้าแล้ว แบบนี้จะทำอย่างไรดี ในใจของนางพลันปั่นป่วนอย่างหนัก เหตุใดท่านต้วนจึงอยากพบเขาหรือ นางเอ่ยถาม ต้วนหลิงถามกลับ หรือไม่สะดวกจะพาไปพบ มิใช่เช่นนั้น ข้าเพียงอยากทราบเหตุผลเท่านั้น หากคนอื่นไม่รู้จักต้วนหลิง แต่นางรู้นิสัยของเขาดี เขาไม่เคยทำสิ่งใดโดยไร้เหตุผล หากเขาต้องการพบจินอันใจย่อมมีจุดประสงค์แน่นอน ต้วนหลิงเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ มิได้มีอันใดมากนัก ข้าเพียงอยากรู้จักผู้คนในยุทธภพบ้าง ข้าเป็นองครักษ์เสื้อแพร ยามปฏิบัติหน้าที่ย่อมต้องเกี่ยวข้องกับคนในยุทธภพบ้าง มิใช่หรือ ที่ใดจะชนะศึกหากมิรู้จักศัตรูดีพอ จากนั้นเขาก็เงยหน้ามองนางที่ยืนอยู่บนบันได คุณชายจินฝีมือสูงส่ง เป็นสหายของคุณหนูเจ็ด ย่อมไม่ใช่คนเลว ข้าเห็นว่าเหมาะแก่การรู้จักดีนัก หลินถิงไม่ปักใจเชื่อคำพูดของเขา ด้วยฐานะของเขา หากอยากรู้จักผู้ใดในยุทธภพ ก็หาผู้เหมาะสมได้ไม่ยาก แต่หากปฏิเสธตรงๆ ยิ่งจะกระตุ้นความสงสัยของต้วนหลิงให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ครั้นคิดได้ดังนั้น นางจึงแสร้งตอบว่า ได้ ข้าจะลองไปถามเขาดู หากเขายินดีจะพบ ข้าจะให้คนส่งข่าวไปแจ้ง ต้วนหลิงประสานมือคารวะ ข้าขอขอบคุณคุณหนูเจ็ดไว้ณที่นี้ แค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้น หลินถิงตอบกลับเรียบง่าย ต้วนหลิงมองนางอีกคราหนึ่งอย่างลึกลับ หาได้เอ่ยสิ่งใดเพิ่มเติม แล้วก้าวขึ้นรถม้าอย่างสง่างาม หลังม่านถูกปิดลงก็ไม่เปิดออกอีก จนกระทั่งรถม้าพ้นจากถนนฉีผานไป หลินถิงมองตามรถม้าไปจนลับตา ก่อนหันมาบอกเถาจูให้เตรียมตัวกลับจวน เถาจูแปลกใจ คุณหนูเจ็ด วันนี้ไม่ใช่ว่าท่านจะรอจนตะวันตกดินค่อยกลับหรือเจ้าคะ ยามนี้เพิ่งจะเที่ยงยังไม่ถึงด้วยซ้ำ ข้าให้เจ้ากลับไปเอง มิได้หมายความว่าข้าจะกลับไปด้วย ข้าจะอยู่ที่นี่ เจ้ากลับก่อนเถิด หลินถิงมีธุระจะไปยังหอหนังสือ เพื่อปรึกษาเรื่องต้วนหลิงกับจินอันใจ เถาจูหน้าหงอย คุณหนูเจ็ด ท่านจะทอดทิ้งบ่าวอีกแล้วหรือ หลินถิงหยิกแก้มนางเบาๆ เรียกว่าอะไร ทอดทิ้ง พูดจาเสียหูนัก ข้าเพียงให้เจ้ากลับจวนก่อนเท่านั้น สมัยก่อนมิใช่ก็เคยเป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าเป็นเช่นนี้บ่อยๆนี่แหละ บ่าวจึงว่าอีกแล้วยังไงเล่า เถาจูจับชายแขนเสื้อของหลินถิง ท่านแน่ใจหรือว่าจะไม่พาบ่าวไปด้วย หากเกิดอันตราย บ่าวจะได้ปกป้องท่านอย่างไรเจ้าคะ เจ้าคิดว่าข้าต้องให้เจ้าปกป้องหรือ ดูข้าเหมือนคนที่ต้องให้เจ้าปกป้องอย่างนั้นหรือ เถาจูทำหน้ามูทู่ ยอมรับตามตรงว่า ดูแล้วเหมือนไม่ต้องเลยเจ้าค่ะ คุณหนูเจ็ดทั้งแกร่งทั้งเก่ง เช่นนี้จะต้องให้นางปกป้องอะไรอีก กลับกัน นางต่างหากที่ควรได้รับการปกป้องจากคุณหนูเจ็ดเสียมากกว่า หลินถิงเดินกลับไปยังโต๊ะคิดเงิน หยิบสมุดบัญชีที่ยังอ่านไม่จบขึ้นมา งั้นก็พอแล้วล่ะ ว่าแต่เมื่อครู่เจ้าจดอะไร ข้าเห็นเจ้าตั้งใจเขียนเสียยิ่งนัก เอามาให้ข้าดูหน่อย แค่ขีดขีดเขียนเขียนเล่นไปเช่นนั้นเองเจ้าค่ะ ไม่มีอะไรสำคัญ เถาจูรีบซ่อนกระดาษใบนั้นไว้ หลินถิงยังมีธุระ ไม่ได้เซ้าซี้แม้จะเห็นกับตาว่าเถาจูปิดบังบางสิ่งอยู่ นางเพียงฝากสมุดบัญชีไว้กับเถ้าแก่ บอกว่าที่เหลือค่อยมาดูวันหลังก่อนจะจากไป สามเคอต่อมา หลินถิงเดินทางมาถึงหอหนังสือ เห็นจินอันใจกำลังขมักเขม้นปัดฝุ่นอยู่ภายใน แม้ไม่มีผู้ใดอยู่รอบกาย เขาก็ยังสวมหน้ากากดังเดิม มิหวั่นแม้ฤดูร้อนจะร้อนเพียงใดจนต้องสุมไอจนเกิดผดผื่น หลินถิงยืนมองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนยื่นมือไปปลดหน้ากากของเขาออก เบื้องหลังหน้ากากคือใบหน้าของบุรุษหนุ่มผู้สง่างาม ทว่าพออยู่ในร่มเงามานาน ผิวจึงขาวซีดดุจหิมะ ใบหน้าคมคายแฝงความเย็นชา ดวงตาเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายโลก ทำให้ดูเข้าถึงยาก เพียงจุดเดียวที่อาจเรียกว่าตำหนิ คือแผลเป็นยาวเท่าหนึ่งนิ้วบนแก้มขวา แม้สีจะจางลงไปมากแล้ว แต่หากเพ่งดูใกล้ๆก็ยังเห็นได้ชัด ครั้งหนึ่งหลินถิงเคยถามเขาว่าใช่เพราะแผลนี้หรือไม่ จึงต้องสวมหน้ากาก หากใช่ นางสามารถใช้เครื่องสำอางปกปิดให้ได้ รับประกันว่าไม่มีใครมองออกแน่นอน แต่จินอันใจปฏิเสธบอกเพียงว่าเขาไม่อยากให้ผู้ใดเห็นหน้าจริงก็เท่านั้น หลินถิงยกหน้ากากขึ้นลองกะน้ำหนัก ดูออกว่าหนักกว่าของนางเองที่เป็นแบบเดียวกันหลายส่วน จินอันใจเหลือบมองนางอย่างเย็นชา ก่อนจะยื่นมือมาแย่งหน้ากากคืน อยากตายหรือ ข้าก็แค่กลัวเจ้าจะร้อนเกินไปจนเป็นผดผื่น นางหลบฉากอย่างคล่องแคล่ว แล้วนั่งลงบนบันไดไม้ที่ใช้หยิบหนังสือ ยังคงถือหน้ากากอยู่ในมือ วันนี้ข้ามีเรื่องสำคัญจะบอกเจ้า เรื่องสำคัญหรือ หลินถิงวางพักหน้ากากไว้ข้างตัว หยิบไม้ขนไก่มาปัดฝุ่นชั้นบนของชั้นหนังสือ ต้วนหลิงบอกว่าเขาอยากพบเจ้า จินอันใจเงยหน้ามองหลินถิงที่นั่งอยู่บนบันได กำลังปัดฝุ่นอย่างเพลินๆ เขาเคลื่อนกายหลบไปอีกฝั่งเพื่อไม่ให้โดนฝุ่นตกใส่หัว แล้วถามกลับอย่างสุขุม ต้วนหลิงตรวจเจอข้าที่ซูโจวแล้วหรือ หลินถิงนั้นขี้เกียจเป็นทุน นางปัดไปเพียงไม่กี่ครั้งก็หยุด ข้ายังไม่อาจแน่ใจ ข้าลองหยั่งเชิงแล้วแต่จับอะไรไม่ได้เลย ทว่าข่าวลือย่อมมีเค้าความจริงบ้าง อย่าได้ประมาท เจ้าอย่าชะล่าใจนักช่วงนี้ จินอันใจพยักหน้ารับอย่างไม่ออกความเห็นใดๆ แล้วย้ายกลับไปยังจุดเดิม ปัดฝุ่นต่อ หลินถิงเห็นเขาขยันขันแข็งเช่นนั้น ก็เริ่มรู้สึกผิด เลยคว้าไม้ปัดฝุ่นกลับมาช่วยอีกแรง ผลก็คือฝุ่นปลิวลงมาเต็มศีรษะของจินอันใจ เขาอดกลั้นแรงอารมณ์อยากฆ่าคนไว้ เจ้าหยุดทำเถิด เช่นนั้นก็ไม่ค่อยดีมั้ง จินอันใจเริ่มสงสัยว่านางตั้งใจ ข้าบอกว่าไม่ต้องทำก็หมายถึงไม่ต้องทำ หากเจ้าไม่เข้าใจภาษาคนก็ไปหาหมอหูมารักษาเสีย ส่วนเรื่องพบหน้าข้ายินดี เจ้าไปแจ้งเขาให้เถิด วันเวลาและสถานที่แล้วแต่เขาเลือก หลินถิงโยนไม้ขนไก่ทิ้ง เดินลงจากบันได แล้วไปเปิดตู้หาขนมกิน ได้เลย ถึงวันนั้นข้าจะไปกับเจ้าด้วย เผื่อจะได้ช่วยอะไรบ้าง จินอันใจมองนางด้วยแววตาเย็นชา เห็นนางหยิบขนมมากินอย่างไม่เกรงใจ ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมขนมที่เขาซื้อกลับมาจึงชอบหายไปอย่างลึกลับ ที่แท้ต้นเหตุก็คือหญิงผู้นี้เอง เขาตัดสินใจจะตัดค่าขนมจากบัญชีส่วนกลางในคราวหน้า ข้าก็มีเรื่องจะบอกเจ้าเช่นกัน ว่าแต่เรื่องอะไร จินอันใจยังคงปัดฝุ่นต่อ ข้าจะไปส่งคุณชายห้าสกุลเซี่ยออกนอกเมือง หลินถิงถึงกับสำลักขนม ต้องรีบควานหาน้ำมาดื่มจึงค่อยรู้สึกว่ารอดชีวิตมาได้ เจ้าหาเขาเจอแล้วหรือ แล้วยังจะไปส่งเขานอกเมืองอีก ใช่ จินอันใจพูดพลางยกหนังสือไปยังลานหลังเพื่อผึ่งแดด แต่เจ้าอย่าได้คิดมาก ข้าแค่อยากแจ้งให้เจ้าทราบเท่านั้น หาได้หมายจะชวนเจ้าไปด้วยไม่ หลินถิงวางถ้วยน้ำแล้วรีบเดินตามออกไป เจ้าคิดจะพาเขาออกนอกเมืองเมื่อใด ต้องให้หลีกเลี่ยงช่วงที่ต้วนหลิงออกลาดตระเวน ลานหลังถูกจัดระเบียบดี ไก่กับสุนัขก็ถูกขังไว้ในกรงเรียบร้อย จึงสะอาดเรียบร้อย จินอันใจกางหนังสือออกผึ่งแดด ยังไม่แน่นอน นางครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง หากกำหนดได้แล้วอย่าลืมบอกข้าด้วย แล้วตอนนี้คุณชายห้าแห่งสกุลเซี่ยอยู่ที่ใด จินอันใจไม่ได้ตอบ เพียงผึ่งหนังสือจนเสร็จแล้วจึงเงยหน้าขึ้น แล้วพยักหน้าไปยังชั้นสองของหอหนังสือ หลินถิงหันไปมองตามสายตา เห็นบุรุษผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าต่าง ใบหน้าหล่อเหลาสง่างาม สวมอาภรณ์หลวมๆร่างกายซูบผอมราวกับโครงกระดูก10 นิ้วที่วางพาดอยู่บนขอบหน้าต่างมีเล็บใหม่กำลังงอกออกมา แทนที่เล็บเดิมที่ถูกทรมานจนหักหมด เซี่ยชิงเหอสบตากับหลินถิง แล้วพยักหน้าให้อย่างสุภาพ คงเพราะจินอันใจเคยพูดถึงนางไว้ก่อน จึงรู้ว่านางเป็นใคร คุณหนูเจ็ดแห่งสกุลหลิน3 วันต่อมา หลินถิงตามจินอันใจไปพบต้วนหลิง สถานที่นัดพบคือหอหนานซาน ก้าวเท้าเข้าสู่หอหนานซานเพียงคราเดียว ภาพความหลังหลายอย่างผันพรั่งพรูเข้ามาในห้วงความคิดของนาง จนเกือบจะหันหลังกลับไปเสียให้ได้ เถ้าแก่ร้านจำหลินถิงได้ จึงเอ่ยด้วยรอยยิ้ม คุณหนูท่านมาอีกแล้วหรือขอรับ หลินถิงแค่นเสียงเฮ้อ นับแต่วันนั้นมาหลินถิงก็ผูกใจเจ็บกับเถ้าแก่ผู้นี้ไม่ใช่ใครที่ไหน หากไม่ใช่เขาที่คิดจะโกงราคากับนาง หลินถิงเป็นคนประเภทที่รับไม่ได้ที่สุดเวลามีผู้ใดคิดจะฉวยเงินจากนาง จินอันใจเหลือบมองนางด้วยแววตาเจือความล้อเลียน ดูราวกับจะพูดว่า ข้าอยู่ด้วยตั้งนานไม่เคยได้มากินที่หอหนานซานสักครา ไฉนเจ้าถึงพาท่านต้วนหลิงมาบ่อยนัก เจ้าให้ความสำคัญกับบุรุษมากกว่าสหายจริงๆ หลินถิงไม่อยากเอ่ยวาจา จินอันใจหันไปสั่งกับเถ้าแก่ ขอรบกวนนำทางพวกเราไปหาท่านต้วนหลิงด้วย เถ้าแก่พยักหน้า เข้าใจทันทีว่าหมายถึงผู้ใด เขาเปิดรายชื่อดูอยู่ครู่หนึ่ง แล้วเรียกเด็กในร้านให้พาแขกทั้งสองไปยังห้องรับรองชั้น3นำท่านทั้งสองไปยังห้องที่ท่านต้วนหลิงจองไว้ เมื่อขึ้นมาถึงห้องชั้น3หลินถิงก็ยิ่งอยากหันหลังกลับไปมากกว่าเดิม เหตุใดถึงบังเอิญเช่นนี้ ห้องที่ต้วนหลิงจองไว้กลับเป็นห้องเดียวกับที่นางเคยขโมยจูบเขาเมื่อครั้งก่อน ก่อนเข้าห้อง จินอันใจสังเกตเห็นนางผิดปกติเล็กน้อย เจ้าเป็นอะไรไป ไม่มีอะไร หลินถิงก้าวเข้าสู่ห้องพร้อมครุ่นคิดอยู่ในใจ ว่าควรจะขอให้ต้วนหลิงเปลี่ยนห้องดีหรือไม่ แต่เมื่อคิดอีกที หากต้วนหลิงสามารถเลือกห้องนี้ได้โดยไม่รู้สึกอะไร ก็อาจแปลว่าเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องที่นางเคยขโมยจูบเขาอีกแล้ว อีกทั้งห้องนี้เป็นต้วนหลิงเป็นผู้จองไว้ ตัวนางในฐานะแขกจะมีสิทธิ์ไปเปลี่ยนห้องได้อย่างไร นั่นถือว่าไร้มารยาทยิ่ง เมื่อคิดได้ดังนี้ นางจึงมองสำรวจภายในห้อง ของตกแต่งภายในห้องแทบไม่เปลี่ยนแปลงจากเดือนก่อน โต๊ะน้ำชาไม้หอม แจกันหยกเขียว ภายในมีดอกไม้สดชูช่ออย่างงดงาม ที่มุมด้านล่างขวา มีโต๊ะเตี้ยวางกระถางกำยานขนาดเล็ก ต้วนหลิงมาถึงก่อนพวกนาง บัดนี้นั่งอยู่ตรงหน้ากระถางกำยาน ท่าทีสบายๆ แต่แฝงความสูงศักดิ์ มือหนึ่งถือฝาปิดกระถาง อีกมือถือใส่เครื่องหอมลงไป แล้วใช้ไม้บางกวนเบาๆ ไม่นานควันหอมจึงลอยออกมาจางๆ ม่านควันกำยานผิวพร่าง ทำให้ใบหน้าของเขาแลดูคล้ายเทพเจ้าที่ชาวบ้านสักการะบูชา ทว่าภายใต้ผิวเผินเช่นเทพเจ้า บุรุษผู้นี้มือเปื้อนโลหิตนับไม่ถ้วน จิตใจไม่อาจเข้าถึงอารมณ์ของสามัญชน มิอาจเป็นเทพผู้เปี่ยมเมตตาได้เลย หลินถิงละสายตาจากเขา พลันหันไปมองม่านโป่งทางทิศตะวันออกโดยไม่รู้ตัว นางหวังว่าเขาจะยังไม่ทันเห็นเตียงในม่านนั้น ที่แขวนกระดิ่งไว้และปูด้วยผ้าห่มลายนกยวนยางสำหรับคู่รัก คาดว่าเขาคงยังไม่เห็น ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่เลือกห้องนี้เป็นที่นัดหมายแน่นอน นางลอบถอนใจ เพราะหากต้วนหลิงถามถึงเหตุผลที่ตนเลือกห้องนี้ในวันนั้น นางไม่รู้จะตอบอย่างไร จะบอกว่าไม่รู้ วันนั้นนางยังขโมยจูบเขา มีใครเชื่อบ้างว่านางไม่รู้ได้ เขาอาจจะเข้าใจผิดไปใหญ่ คิดว่านางตั้งใจจองห้องนี้เพื่อมีสัมพันธ์กับเขาหลังจากขโมยจูบ หลินถิงเดินมาหยุดหน้าเขา โบกมือน้อยๆเรียกท่านต้วน จินอันใจที่ยืนเคียงข้าง สวมหน้ากากไว้เช่นเดิม กล่าวเสียงสงบ ท่านต้วน ต้วนหลิงเก็บไม้กวนเครื่องหอม วางฝาครอบลงบนกระถาง ยิ้มอ่อน พวกท่านมาแล้ว ข้าก็คิดไว้อยู่แล้วว่าคุณหนูเจ็ดต้องห่วงคุณชายจิน เลยตามมาด้วย หรือเจ้าคิดว่าข้าจะทำร้ายเขา หลินถิงไม่มีทางตอบรับ นั่นเท่ากับขุดหลุมฝังตัวเอง มิใช่ดอก จินอันใจเป็นคนในยุทธภพ ไม่ค่อยรู้มารยาทของสกุลใหญ่โต ข้ากลัวว่าจะเผลอล่วงเกินท่าน ต้วนหลิงทวนคำเบาๆ ไม่ค่อยรู้มารยาทของสกุลใหญ่โต จินอันใจเสริมขึ้นทันที นางพูดถูก ข้าเป็นเพียงคนในยุทธภพ ไม่สันทัดเรื่องพิธีรีตอง เกรงว่าจะล่วงเกินท่านต้วนเข้า บรรยากาศในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมจากกำยาน ต้วนหลิงผายมือหลีกจากกระถาง เชิญพวกเขานั่งลงตรงโต๊ะที่วางกับข้าวไว้แน่นขนาด ดวงตายังแฝงรอยยิ้มอยู่ มิเป็นไรหรอก คนในยุทธภพย่อมไม่ถือตัว ข้าก็ไม่ได้ถือสาหาความ เชิญนั่งตามสบาย หลินถิงพยักหน้ารับ นั่งลงตรงฝั่งตรงข้ามต้วนหลิง ข้างๆกับจินอันใจ ต้วนหลิงยกเหย้าเทสุราให้ทั้งสองอย่างละมุน ก่อนเลื่อนถ้วยไปให้ นี่คือสุราชิวลู่ไป ลองลิ้มชิมกันดู หลินถิงรีบลุกขึ้น ยื่นมือไปรับเหย้า จะให้ท่านต้องลำบากรินให้เราได้อย่างไร ขอรับหน้าที่แทนเถิดเจ้าค่ะ เดี๋ยวข้าจะรินให้เอง ทว่าขณะที่มือของนางเอื้อมไปหยิบเหย้า ปลายนิ้วก็พลันแตะต้องปลายนิ้วของต้วนหลิงโดยไม่ได้ตั้งใจ จากมุมมองด้านบน มันช่างดูคล้ายกับนางจะโอบล้อมความเย็นเยียบของเขาไว้ในอุ้งมืออันอบอุ่น ต้วนหลิงขยับขนตาเบาๆ แล้วผละมือหลบ ปลายนิ้วของทั้งสองแยกจากกันในทันที เหลือไว้เพียงอุณหภูมิและลมหายใจที่ติดปลายนิ้วของกันและกัน ต้วนหลิงวางเหย้าลง จ้องตาหลินถิงตรงๆ ไม่จำเป็นหรอก เจ้ากับคุณชายจินถือเป็นแขก ข้ารินให้เองจึงจะสมควร หลินถิงสังเกตว่าเวลาต้วนหลิงพูด เขาชอบจ้องตาคนอยู่เสมอ นี่เป็นเพราะมารยาทหรือเพราะเขามีรสนิยมสะสมในตาคน นางรีบขยี้ตาเล็กน้อย ก่อนกลับไปนั่งที่ไม่แย่งหน้าที่รินสุราต่อ จินอันใจยกถ้วยขึ้น ดื่มจนหมดในคำเดียว โดยไม่หวั่นว่าสุราจะถูกวางยา ต้วนหลิงก็ยกดื่มตาม สายตาเหลือบไปเห็นดอกไม้บนโต๊ะน้ำชา คล้ายจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จึงเผลอเม้มริมฝีปากแน่น เขาลูบข้อมือตนเองเบาๆ ซึ่งกำลังมีแผลสะเก็ดคันๆ แล้วเอ่ยถามอย่างไม่แสดงพิรุธใด คุณชายจินเป็นชาวซูโจวหรือ จินอันใจตอบอย่างสุขุม ไม่ใช่ ข้าแค่เคยพำนักอยู่ที่นั่นหลายปี ต้วนหลิงคล้ายจะเชื่อจริง ไม่แปลก ข้าได้ยินสำเนียงของท่านคล้ายคนซูโจวอยู่บ้าง คงติดมาจากตอนที่พำนักอยู่ เหตุใดท่านจึงถามเรื่องซูโจวขึ้นมา ต้วนหลิงเติมสุราให้เขาอีก แล้วกล่าวเรียบๆ ข้าเพิ่งกลับจากซูโจว พอได้พูดคุยกับชาวเมืองหลายคนก็รู้สึกว่าท่านคล้ายพวกเขาอยู่ไม่น้อย จึงเอ่ยถามขึ้น หลินถิงแทรกขึ้นทันที พวกท่านเอาแต่ดื่มกัน ยายไม่แตะกับข้าวบ้าง ระวังจะเมานะเจ้าคะ นางเริ่มหิวแล้ว ต้วนหลิงหัวเราะเบาๆ คุณหนูเจ็ดยังกลัวว่าข้าจะเมาด้วยหรือ วันที่ข้าออกจากเมืองหลวง เจ้ายังอยากให้ข้าดื่มอีกสักหลายจอกไม่ใช่หรือ จินอันใจหันมามองหลินถิงด้วยแววตาประหลาด วันนั้นที่หอหนานซาน นางทำอะไรกับต้วนหลิงกันแน่ หรือว่าคราวก่อนก็คือขโมยจูบอีกตามเคย ใจกล้ายิ่งนัก หลินถิงรีบกลบเกลื่อน ข้าไม่ได้กลัวท่านเมา ข้ากลัวจินอันใจเมาต่างหาก จินอันใจ ข้าขอบใจเจ้าด้วย นางตบไหล่เขาแรงๆ เขาเมาแล้วมักคลุ้มคลั่ง หากเกิดไปคลั่งใส่ท่านต้วนเข้าก็คงไม่งาม ต้วนหลิงลูบถ้วยสุราเบาๆ ลายนูนของถ้วยสะท้อนกับปลายนิ้ว แล้วกล่าวขึ้น เช่นนั้น เจ้าคงเคยเห็นเขาเมามาหลายครั้งแล้ว แม้หลินถิงจะไม่เคยเห็น แต่เพื่อรักษาน้ำคำตนเอง นางจึงรับคำอย่างหนักแน่น เคยอยู่หลายครั้งเจ้าค่ะ จินอันใจปลายตามองนางแวบหนึ่ง มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีวันเทียบหลินถิงได้เลย นั่นคือวาจา นางเป็นคนพูดจาเฉียบคม ปากจัดแสนกล้า สามารถพูดให้ถูกใจทั้งคนและผี ต้วนหลิงวางเหย้าลง ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ควรดื่มให้น้อยลงหน่อย รักษาสุขภาพของคุณชายจินจะดีกว่า ข้าดูแล้วคุณชายจินอายุยังน้อย เริ่มออกท่องยุทธภพตั้งแต่เมื่อใดกัน จินอันใจว่าข้า แต่หลินถิงรีบขัดขึ้นมา ลดโอกาสให้ทั้งสองได้พูดคุยกันมากเกินไป กลัวว่าจินอันใจจะพูดสวนทางกับสิ่งที่นางเคยบอกต้วนหลิงไป ข้ารู้ เรื่องนี้เขาเคยเล่าให้ฟัง เขาออกท่องยุทธภพตั้งแต่อายุ10 ขวบเจ้าค่ะ ต้วนหลิงยิ้มบางๆ10 ขวบหรือช่างเร็วแท้ แล้วญาติพี่น้องของเขาเล่า ยอมให้เขาออกเดินทางตั้งแต่อายุยังน้อยเช่นนั้นหรือ หลินถิงรีบตอบแทนอีกครา เขาไม่มีญาติพี่น้องแล้ว เพราะเหตุนั้นจึงต้องออกท่องยุทธภพตั้งแต่เด็กเจ้าค่ะ ต้วนหลิงเผยสีหน้าเสียใจ ขออภัย ข้าเผลอเอ่ยถึงเรื่องเศร้าของคุณชายจินเอง ขอลงโทษตัวเองหนึ่งจอก พูดจบก็ยกสุราดื่มหมดจอก จินอันใจเอ่ยอย่างเรียบเฉย หาใช่เรื่องใหญ่ไม่ ต้วนหลิงว่ายุคสมัยนี้อยู่รอดไม่ง่าย คุณชายจินบัดนี้ทำอาชีพอันใดเล่า หลินถิงยังคงแย่งตอบ ตอนนี้เขาทำงานให้ข้าเจ้าค่ะ ข้ามีร้านขายผ้า ท่านต้วนก็คงทราบดี ต้องมีการนำผ้าเข้าเป็นระยะระยะ เรื่องพวกนี้ข้ามอบหมายให้เขาจัดการทั้งหมด ต้วนหลิงเคาะนิ้วเบาๆบนโต๊ะ นั่นออกจะเป็นการใช้คนที่ผิดที่ผิดทางไปหน่อย คุณชายจินสนใจจะมาทำงานที่กรมทหารไหม ด้วยฝีมือของท่าน หากได้เข้ากรมควบคุมแห่งเมืองหลวง ย่อมต้องได้รับการใช้งานอย่างแน่นอน จินอันจ้ายตอบอย่างเย็นชา ข้าไม่ข้องเกี่ยวกับราชสำนัก ต้วนหลิงก้มหน้าลง น่าเสียดาย แต่ก็ใช่ มีคนไม่น้อยที่ออกท่องยุทธภพก็เพื่อหลีกหนีการเมือง เขาเงยหน้ามองหลินถิง ข้าเคยได้ยินคุณหนูเจ็ดบอกว่า พวกท่านรู้จักกันมาได้1 ปีแล้ว หลินถิงทันใดก็จับได้ว่าเขากำลังลอบลองเชิง ท่านต้วนจำผิดกระมัง ข้าบอกว่าเรารู้จักกันมาแล้ว2 ปี ไม่ใช่1 ปี ต้วนหลิงไม่เปลี่ยนสีหน้า อย่างนั้นเอง ข้าจำผิด เจ้าพูดถูกแล้ว เป็น2 ปี คำพูดของเขาเต็มไปด้วยกับดัก นางจึงต้องยกสุราดื่มเพื่อกลบเกลื่อนความตื่นตระหนก พวกเขาดื่มสุราไปแล้ว สุราคงไม่มีพิษกระมัง ถึงจะมี อย่างน้อยก็ยังมีจินอันใจอยู่ ชิวลู่ไปสมกับเป็นสุราขึ้นชื่อ กลิ่นหอมบางเบา รสชาติเข้มข้นและหวานลึก ลินทิ้งดื่มจอกแรกแล้วก็อยากดื่มจอกที่สอง นางตัดสินใจแล้วว่าจะกลับไปหาข้อมูลเรื่องการค้าสุรา ต้วนหลิงมองนางรินสุรา มองนางดื่มสุรา แล้วหันไปถามจินอันใจแทน คุณชายจินมาถึงเมืองหลวงตั้งแต่เมื่อใดหรือ ลินทิงตอบแทนอีกครั้ง ก็เมื่อ2 ปีก่อนเจ้าค่ะ ต้วนหลิงยังคงยิ้มอ่อน เอ่ยเสียงนุ่ม คุณหนูเจ็ดช่างรู้เรื่องของคุณชายจินดีเสียจริง รู้อย่างละเอียดแทบทุกเรื่อง หากไม่รู้มาก่อน คงนึกว่าเจ้าคือคุณชายจินเสียเองกระมัง ทันใดนั้นเอง ถ้วยสุราลายแก้วสีเขียวในมือต้วนหลิงก็พลัดตกจากโต๊ะ แต่ไม่แตก กลับกลิ้งตรงเข้าสู่ม่านบางทางทิศตะวันออก ลินทิงรีบลุกขึ้นยืน ท่านต้วนข้าจะเก็บให้ แต่สายไปแล้ว ต้วนหลิงนั่งอยู่ใกล้ฝั่งทิศตะวันออกมากกว่า ได้ชิงเปิดม่านก่อนนาง เผยให้เห็นเตียงนอนในห้องผ้าห่มสีแดงสด และกระดิ่งที่แขวนอยู่รอบสี่มุมล้วนสะดุดตายิ่ง จินอันใจลุกขึ้นยืนเช่นกัน เตียง เหตุใดในห้องรับรองจึงมีเตียง ต้วนหลิงก้มเก็บถ้วยสุรา ก่อนหันกลับมาถามลินถิง คราวที่แล้วที่เจ้าชวนข้ามา เจ้าเป็นผู้จองห้องนี้ใช่ไหม ตอนนั้นก็มีเตียงเช่นนี้หรือไม่ จินอันใจมองหลินถิงด้วยสายตาตกตะลึงชัดเจน นางชวนต้วนหลิงมาที่หอหนานซาน แถมจองห้องนี้อีกด้วย คิดเช่นไรนั้นชัดเจนยิ่งนัก มิใช่แค่ต้องการจูบเขาเท่านั้นหรอกกระมัง หลินถิงคิดว่องไว ตอบกลับทันควัน ตอนนั้นยังไม่มีเตียง อาจเป็นเพราะเถ้าแก่เพิ่งย้ายเตียงเข้ามาในช่วงเดือนที่ผ่านมา ท่านต้วน ท่านเพิ่งกลับจากต่างเมืองจึงไม่ทราบเรื่อง ข้าก็ไม่ได้มาที่นี่ตลอดเดือนนี้เลยเช่นกัน จึงไม่รู้ หากไม่สะดวกจะให้ข้าไปแจ้งเปลี่ยนห้องก็ได้เจ้าค่ะ ต้วนหลิงค่อยๆปล่อยม่านลงอย่างเชื่องช้า ไม่ต้องลำบาก ปล่อยไว้อย่างนี้เถอะ เขาหยิบถ้วยสุรากลับมานั่งที่เดิม จินอันใจยังดูไม่ค่อยเชื่อคำพูดของหลินถิงนัก แววตาเขาเหมือนจะกล่าวว่า เจ้ารู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา หลินถิงรู้สึกผิดจนต้องยกสุราดื่มอีกหลายจอก เพื่อกลบความหวั่นไหวในใจตน ต้วนหลิงเอ่ยเตือนอย่างอ่อนโยน ข้าคิดว่าคุณหนูเจ็ดควรจะหยุดดื่มได้แล้ว ดื่มมากไปเดี๋ยวจะเผลอไปจูบใครเขาอีกนะ สีหน้าของจินอันใจยิ่งดูประหลาดยิ่งขึ้นไปอีก หลินถิงเผลอกลืนสุราผิดทาง ไอจนหน้าแดงหูแดง แคกแคก ภารกิจตัวร้ายหญิงถูกเปิดใช้งาน กรุณายั่วยวนต้วนหลิงให้สำเร็จภายในระยะเวลา1 เดือนครึ่ง หากล้มเหลวจะถูกลบเลือนจากระบบชีวิต ภารกิจนี้คือภารกิจตัวร้ายหญิงลำดับที่ 5 หากสำเร็จจะได้รับแต้มคะแนนจำนวน 5 แต้ม หลินถิงพอได้ยินก็ไอแรงกว่าเดิม ราวกับจะไอปอดออกมา ต้องให้เดินตามพล็อตนิยายเดิมจริงหรือเนี่ย